สวัสดีค่ะเบญนิสสันค่ะ วันนี้นะคะเบนจะพามาชมรถนะคะ Nissan March E CVT นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ก็ก่อนอื่นมาชมด้านหน้ากันนะคะ กระจังหน้านะคะ ออกแบบแบบ V-Motion ตัดด้วยสีโครเมียมเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ โคมไฟมีขนาดใหญ่นะคะ เพื่อเพิ่มแสงสว่างนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟ Daytime จะติดตลอดเวลาที่เราสตาร์ทรถนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อกระทะขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ มีฝาครอบล้อให้แบบนี้จากโรงงานเลยค่ะ มาที่ด้านข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวให้ที่ด้านข้างตัวรถนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยค่ะ รุ่นนี้นะคะ กุญแจนะคะ ก็จะมีมาให้สองดอกนะคะ จะมีที่เป็นรีโมทหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็กุญแจธรรมดาหนึ่งดอกค่ะ กระจกนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย แล้วก็มีออโต้ที่กระจกของคนขับนะคะหนึ่งบาน ตรงนี้เป็นปุ่มของเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นล็อกกระจกค่ะ ชมเรือนไมล์กันนะคะสำหรับรุ่นนี้เรือนไมล์ก็จะสว่างสวยงามแบบนี้เลย เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ สวยๆเลยค่ะ นั่งสบายนะคะ เบาะมีความกว้างอยู่นะคะ นั่งได้สบายอยู่ค่ะ มาชมในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็ มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ที่สปอยเลอร์ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยค่ะ กระจกนะคะก็จะมีตัวไล่ฝ้าให้นะคะ ที่กระจกด้วยค่ะ ก็มีปัดน้ำฝนให้นะคะ ที่กระจกหลัง มาชมภายในด้านหลังกันนะคะ พื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็มีความกว้างขวางอยู่นะคะ เบาะหลังนะคะ ก็สามารถพับลงได้เลยนะคะ พับราบได้เลย สำหรับรุ่นนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัยให้สองจุดนะคะ จุดแรกก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็จุดที่สองก็จะเป็นด้านหน้าฝั่งคนนั่งนะคะ ในส่วนของวิทยุนะคะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ก็เพลงเพราะเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของจุดต่อนะคะ ของ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็มีที่ต่อไฟนะคะ สิบสอง โวลต์ให้หนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้ค่ะ สำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ รุ่นนี้ก็มีให้เยอะเลย มีด้านบนให้หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งจุดนะคะ สำหรับที่วางแก้วนะคะ ก็มีให้เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ ก็คือมีด้านหน้าสองจุดนะคะ แล้วก็ที่ข้างประตูสองฝั่งนะคะ ก็จะมีข้างหลังสำหรับผู้โดยสารอีกหนึ่งจุดนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ March E CVT รุ่นนี้นะคะ น้องเบนก็มีแคมเปญพิเศษมาให้สำหรับวันนี้นะคะ ก็คือแคมเปญฟรีดาวน์นะคะ ย้ำนะคะว่าฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่น้องเบนได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ สอง เก้า สี่ สอง ห้า นะคะ หรือว่าจะเป็นทางเพจ Facebook ก็ได้นะคะ ที่นิสสันป้ายแดงโปรโมชั่นดีๆ ข้อเสนอแรงๆนะคะ แล้วก็ยังสามารถติดตามน้องเบนได้นะคะ ทาง YouTube นะคะ ลูกค้า search ว่าเบญนิสสันนะคะ ก็จะขึ้นมาเลยใน YouTube ก็จะมีคลิปสำหรับรุ่นต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เข้าไปชม แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเบนก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ